เอาใหม่สวัสดีครับ ยกมือไหว้ด้วยหล่อๆสวัสดีครับ วันนี้ August กับแอนดี้จะมาทำอะไรคะ
สายไหม
จะมารีวิวขนมสายไหมใช่ไหมคะ สายไหมแอนดี้ชิมขนมสายไหมแล้วอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ หวานไหมคะ
หวาน
หวานว้าย August จะชิมเหรอคะ
แน่นอน
อ่ะป้อนน้องด้วยอ่ะชิมอ่ะป้อนให้แอนดี้ชิมด้วย ดูแอนดี้มองใหญ่เลยน้ำลายไหลแล้วเนี่ย <laughs> ไหนไหนเอาหยิบนิดนึงให้น้องชิมสิอ่ะหยิบนิดนึงอ่ะป้อนป้อนใส่ปากแอนดี้เลยอ่ะชิม ชิมอุ้ยน้ำลายไหลแล้วอุ้ยตัวเล็กๆน้ำลายไหลแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะชิมชิมชิมอ่ะชิมไม่ไม่เอาใส่ปากเลยน้องหยิบไม่ได้หรอกลูก อ่ะหยิบได้ไหมโอ้หยิบได้ เป็นยังไงคะอร่อยไหมคะ ตัวเล็กอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
เออ
อร่อยอ่ะพี่ August จะรีวิวขนมสายไหมทำยังไงคะ อันดับที่หนึ่ง
เอาแป้งก่อน
อ่ะหยิบแป้งมาหนึ่งแผ่นค่ะ วางใส่จาน โอเค วางใส่จาน
แป้ง
จากนั้นทำยังไงต่อคะ อ๋อ แอนดี้ก็เอาแป้งด้วย ตายแล้วคุณยายขอจานให้น้องหน่อยค่ะ นี่ก็เอาแป้งด้วย อ่า ขนมสายไหมใส่ค่ะ อ๋อ แอนดี้ก็เอาขนมสายไหมใส่ด้วยเหรอคะอู้เด็กแค่นี้ก็ทำเป็นเหรอคะคุณยาย โอ้ <laughs> ตลกแอนดี้ เดี๋ยว August อ๋อ แล้วทำยังไงคะ เอาใส่แล้วพันๆเหรอคะ
ใช่
อ่าพันๆแล้วก็กัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ no เป็นยังไงคะ อืม ต้องเล่าให้ฟังซิรสชาติมันเป็นยังไงคะ
หวาน
หวาน แป้งเป็นยังไงคะ แป้งมันๆใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวของแอนดี้ อู้คุณยายช่วยแอนดี้หน่อยสิคะ แอนดี้หยิบ หยิบสายไหม
พี่ออกัสต้องสอนน้อง
สองสองจาน สอง
พี่ออกัสสอนน้องค่ะ
โอ้ หยิบสาม สาม สามแผ่นเลยเหรอลูก โอเค อ่ะ พี่ August โรยให้น้องค่ะ อ่า โรยให้น้องค่ะ เอาใส่ไม้ใส่แล้วก็โรยให้น้องค่ะ อืม เอาใส่ไม้ใส่สองสีเลย เอาสีขาว แอนดี้หยิบ oh no แอนดี้ลูก my god
อืม
<laughs> โอ้โห มันทำไมเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้คะ โอ้ สภาพ โอ้ no
Oh my god.
<laughs> อ่ะ โรยให้น้องครับ อู้ แอนดี้ไม่ไหวแล้วลูก August ไม่ทันน้องเลย โรยให้น้องสิครับ คุณยายมาช่วยโรยหน่อย เอาแต่มือเข้ามา ช่วยโรยให้หน่อย
ใหญ่เลย
อ่านี่แอนดี้ครับ นี่คุณยายเอาให้ละลูกอ่ะ โอเค นั่นแหละ อืมอ้าว August แบ่งทำให้คุณยายกับป้าป๋าหน่อยสิคะ
ก็ทางลงก่อน
เออทำทีละอัน ขอจาน
ทำอันใหม่เขาบอก
เออทำอันใหม่ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาให้อันนึงให้คุณยาย อันนึงให้ป้าป๋าใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะโอ้แอนดี้กินแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะแอนดี้ อร่อยไหมคะ ฮะ
อร่อย
อร่อย โอเค อีกอันนี้ออกัสจะทำให้ใครคะ
ทำให้ป๊าป๊า
อ่า โอเค ทำให้ป้าป๋า
วางจาน
อ่า อ่า ไหนโล โอโอ
การหยิบข้างบนมาสิไปดึงข้างล่างมาในมันก็หกหมดดิลูก
อ่ะครับ อืมมาแล้วก็โรนะคะ
นี่ ใช่ โมให้ป๊าป๊าอันใหญ่เลย
อืมมาวางไว้ อ่า ทำอีกค่ะ ทำโรยอีกค่ะ
ของคุณยายอันหนึ่งเอาสองสีนะคะ
อืม
เอาสองสี
อืม เอาสายไหมสองสี แอนดี้อย่าโยนค่ะ
อย่าโยนแอนดี้
แอนดี้ อ่ะเอากันเร็วๆ
โยนอยู่ ต้องไม่ให้อ้วน หนึ่ง
<laughs> ไม่ให้น้อยจังกลัวอ้วนเหรอ
เออใช่
น้อยเกินไปไม่เอา เอาให้อีกเดี๋ยวไม่อร่อย อืม
ผสมกัน
อืม อ่ะ
อร่อยขึ้นนะ
อืมเอาโลเลยค่ะ อันนี้คนนี้ทำอะไรคะ คนนี้ทำอะไรคะ
ไอ้ดี
แอนดี้ทำอะไรคะ
คนนี้โยน
หืม
กินนั้น
อันนี้นอน อ่ะ อันนี้ของใครคะ
คุณยาย
อ่ะ เอาไว้นี่ค่ะ เอาไว้แล้วค่อยเอาไปให้ อ่ะ ของอากาศจะทำกินนะ
มันอร่อยขึ้นนะ
อืม
ที่มันจะไม่อ้วนหรอก
<laughs>
โอเค แล้วแบบนี้
แอนดี้เลอะหน้าไปหมดเลยลูก ปัดออกจากหน้าหน่อยสิคะ <laughs>
ใกล้ๆหมูเลย
อืม มาใส่อีก โอ้ no
ทดา
ทาดา
ดาดา
ทาดา
ดา
อุ้ย อันนี้ทำให้ใคร
ทำให้ตัวเอง
อ๋อแล้วของแอนดี้ล่ะ แอนดี้ได้หรือยัง
ได้
ได้แล้วเหรอ
ไม่ดู กินน้ำตาอย่างเดียว
อร่อยไหม
อืม
เปื้อนขนาดนี้
ต้องพันแน่นๆไง
ยามยาม
มันถึงอร่อย
ไหนหยิบเข้ามาดิ ไหนลองเอาใส่
โต
อืม ละลายในลิ้นเลยเหรอคะ ไหนไหนละลายหมดปากเลยเหรอครับ ว้าย ละลายในปากแอนดี้ด้วยเหรอครับ ใช่ไหมครับ
ได้
ละลายตอนหน้านะคะบอกสิ
Thank you for watching. Bye bye.
อันนี้บ๊ายบายนี่นะคะ
Bye bye.
เอ
Bye bye.